แล้วคุณจะมีโอกาสมีสตังค์ใช้แน่นอน ลองจัดตามผมดูสักแป๊บดูครับ สิบห้า วันรู้เรื่อง
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ แฟนๆบอกว่าอยู่หอพัก อยู่ห้องเช่า อยู่อพาร์ตเมนต์ ทำยังไงจะให้รวยเหมือนเจ้าของอพาร์ตเมนต์บ้าง <laughs> เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แล้วเจ้าของหอพักนั้นเขารวยได้ยังไง เราต้องมาดูโจทย์อันดับแรก ก็คือหอพักหันหน้าทางไหน คนที่มีโอกาสดีที่สุดคือในห้องประตูห้องหันไปทางเดียวกับประตูทางเข้าหอพัก แปลว่าปากของเจ้าของบ้านเจ้าของหอกินกับเราพร้อมกัน เขาได้เราก็ได้นั่นคือโอกาสที่จะดีมากที่สุด แต่ถ้าคุณไม่ได้ คุณต้องจำว่าประตูหอพักนั้นอยู่ตำแหน่งไหน อยู่ทิศอะไร เราก็เข้ามาในหอพักเรา หนึ่งของที่เรามีกันทุกคนอยู่ในหอพักคือพัดลม เอาพัดลมหนึ่งตัวตั้งอยู่ให้ตรงตำแหน่งประตูของเจ้าของหอ แล้วพัดเข้ามาข้างในห้อง นั่นคือดึงกระแสแล้ว อันดับหนึ่ง อันดับที่สอง คนจะรวยต้องแบ่งออกเป็นสองช่องให้ได้ สองช่องคือห้องนอนกับวางจัดมุมห้องรับแขก แบ่งให้ออกมาเป็นสองส่วน อย่านอนแล้วมองเห็นห้องรับแขกอยู่ในตัวแปลว่านอนยาวไปหมดเลย ผมเชื่อหลายคนเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ให้คุณลงทุนซื้อฉากสักอันหนึ่งนะครับ มาแบ่งกั้นเฉพาะตรงช่วงเตียงกับอีกมุมหนึ่ง เพราะมุมสองมุมกลายเป็นหนึ่งมุมเรียกทรัพย์นั่นเป็นมังกรน้ำ มุมเก็บเงินคือเตียงนอนแบ่งสองขั้วให้ชัดเจน แล้วคุณจะมีโอกาสมีสตังค์ใช้แน่นอน ลองจัดตามผมดูสักแป๊บดูครับ สิบห้า วัน รู้เรื่อง โชคดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ